ให้นะครับ ยายลอง แล้วก็น้องถาน้าตาจะตอบให้
อื ม
ช่วงนั้นสหายใช่ไหม
นั่งเลยคุณ
อืม
นั่ง
ช่วงสหายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
อืม
ช่วงนั้นน่ะ
ว่าอยากส่งกาแฟก็แกบอกไม่ต้องแล้วก็
เออแกไม่ชอบ
ช่วงนั้นน่ะ มันเป็นช่วงนั้นน่ะ
น่าจะกินมาแล้ว
ปลูกผัก
นานปลูกผักอีหลี
ปลูกผักห้วยประสาน
ห้วยนี่เลยว่าแกงของคุณ
ห้วยประสานนี่ก็มีนี่ก็มี ที่ปลูกที่ห้วยบางทรายก็มีก็ปลูก
อืม อืม
แรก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 ๆนะ เริ่มปลูกผักแรกๆนะ อันนี้
อุ้ยตั้งแล้ว <laughs> ตั้งแล้ว
อดีตนะอดีตนะอดีตนะ
ตั้งแล้ว
เล่าถึงอดีตนะ
ก็อดีตนี่แหละเขาอยากรู้
อดีตนี่แหละเขาอยากรู้
อืม
เล่าถึงอดีตนะก่อนจะได้พบรักนะ ยายจำลองนะก่อนจะได้พบรักนะ ยายจำลองก็มาอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ไปนะครับแล้วไปต่อนะครับแล้วก็ไปต่อ คุยกันนะครับ
เอาเล่าต่อเลยเป็นยังไงก็จะ เป็นเขาเรียกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ตาชาน
กับ ตถายายจำลองนะเพราะว่าเขาไปทำสวนที่นาลุงแต่ที่นาที่แม่มงทรายเขาไป
อ๋อ อ๋อคนละสวน
คนละที่ คนละที่กันคนละที่กัน คนละที่กันแต่สำหรับ การพบรักเนี่ยมันก็เป็น อาจเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกประสับสถานนะ
ครั้งแรกเลยตถาไม่เคย
ไปเอาจักรยานปัดฝุ่นอยู่
เออ
อันหวย
โอ้ย
ตถา
ห้วยบักหนาม
อืม
อะไรนะ นี่นะบ้านกุดบุญนี่นะ
อืม
อืมปัจจุบันครั้งแรกจังได้รักประเด็นเจ้าอยู่
แล้วก็เคย แล้วก็เคยยกเลิกกันครั้งหนึ่งเนาะเนี่ย
อืม
สุดท้ายก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
อืม
เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
เออ
เออ
บุพเพสันนิวาสเหรอ
บุพเพสันนิวาส
ตอนนั้นก็ปู่ก็มีลูก
อืม
เป็นไข้เนาะ ลูกเจ้าเป็นไข้เนาะ
โอ้ตอนนั้น ก็ใช่ใช่ลูกที่ตายไปน่ะลูกที่ตายไปน่ะเป็นไข้
ตอนที่ยายเข้ามานะ ยายก็เข้ามา
เป็นไข้
อืม
น้องเต็นหรือพี่เต็นนะ
แป๊มแป๊ม
น้องน้องแตนชื่อ
น้อง น้องสีแป
ชักจะจำไม่ได้
ชื่อแปน
นแปน
แล้ว
ซื้อแปนซื้อจริงก็บังออน
แปนชื่อแปน
บังออน
ชื่อบางออนเนี่ย
คนไหนก่อนคนไหนหลังเท่านั้นแหละเดี๋ยว
บังออน
ตอนนั้นนะเขาหน้าตายเกิดหรือยังปู่ยัง
ลืมหมดเลย
ยังยัง
ได้เนาะ ยายเข้ามาฉีดยาเด้เป็นหมอสมัยนั้นตอนที่
ยังไม่เกิดยังไม่เกิดหน้าตายังไม่เกิด
อ๋อตอนเป็นสหาย
อ่า
ตอนเราอยู่ประปา
ตั้งแต่เป็นสหายนะหน้าตายังไม่เกิด
แต่ตอนนั้นนะปู่ชานะเป็นคนขยันจริงๆ
อืม
แกไม่ท้อถอยได้ถึงจะลำบากก็เลี้ย
เออ ก็ช่วยกัน ก็ช่วยกันทำ
งครอบครัวเลี้ยงยายสมควรอยู่
อืม ช่วงนั้นมันยากจนเนาะข้าวก็ได้
ใช่ ใช่
ได้น้อยเนาะข้าวเนาะ
โอ้ได้หนึ่งใส่
ในตอนนั้นนะจริง
ยังขอข้าวกินเด้อช่วงนั้นยังขอข้าวกินเด้อ
กอเลยเด้
ๆถ้าใครมีลูกเยอะนี่โอ้ยิ่งลำบาก
เนาะ อืม
อื
ข้าวหนึ่งกระสอบก็600 บาทก็ยังไม่มีปัญญาจะซื้อนะ
โอ้ยไม่มีปัญญาซื้อไม่มี
ต้องไปซื้อ
เงิน
เงิน
ต้องไปซื้อเป็นกิโล
หายากตอนนั้นน่ะ
ไปซื้อเป็นกิโล
ลำบากนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียน่ะปู่ชานะเห็นแล้ว
ช่วงนั้นนะ ไปซื้อเป็นกิโล
แล้วก็ไม่เหมือนทุกวันนี้นะถ้าได้เยอะก็ทิ้งขึ้นรถนะ สมัยนั้นน่ะต้องเอาบ่าเบกนะ
อืม โอ้ยใช่ก็ต้องหาบ
หลายก็เอามาไม่ได้
มาไม่ได้
เอามาไม่หมดไม่แพ้เอามา
หาบกลับบ้านนี่บอก
อ่า
ไม่หมดเพราะว่ามันหนัก เดินไกลด้วยนะตั้งแต่นี้เต่างอยนะอ่านเอากี่กิโล
อืมเดินนะเดินนะ
เขาให้เยอะก็เอามา
หาบ
แล้วหาบด้วยถ้าไม่หาบก็ต้องออง
ไม่หมด
ซื้อเขาซื้อเขา
ไม่อองก็ต้องแบกแล้วแต่ใครจะถนัด
ซื้อเขานะช่วงนั้นซื้อข้าวกิน ต้องไปซื้อข้าวเปลือกแล้วก็ไปจ้างเขาสีเนาะสมัยนั้นนะ
แพงสุดนะปีนั้นน่ะ
อืมแต่สหายก็
เมียไปน่ะน่าจะโลเท่าไหร่น่าจะ
สหายก็อยู่กับพวกเรา โอ้วันนี้ยายจำลองทำ
อะไร หมื่นละ 80มั้งแพงที่สุด
ปูพื้นใหม่แล้วนี่
เออก็เจ้าบ่เบิ่งเมื่อนั้นกระปูอยู่
โอ้มาวันนั้นยังไม่เห็นทำเลย มาวันนี้โอ้โห
อุ้ย ทำแล้วเนาะตา
ไม่ใช่มาวันนั้นก็ทำแล้วแต่ยายจำลองแต่ตาชานไม่ดูเอง
อืม โอ้เหรอ มีเครื่องแต่งตัว
สงสัยมันเกลงมา
ตาอยากร้อง
เลยนะ
ข้างบน
เพลงก็
เออ
โอ
เปิดเสียบร้องได้บ้านยาย
้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณเพิ่นมาสำรวจ
ไม่เป็นไร
วันนั้นเพิ่นมาไม่เห็นเพิ่นไม่ได้ดู
โอ้โห เพียบเลยนะอะไรนี่ยายจำลองอะไรนี่
คือ
อันนั้นแอร์
โอ้มีแอร์ด้วย
พัดลมแอร์
พัดลมพัดลม
พัดลมแอร์โอ้พัดลมแอร์โอ้ยายจำลองมีอะไรครบเลยเนาะเนาะ
ตาชาญมาสำรวจบ้าน
แต่เมื่อเก่าน่าจะกินไฟเลยไม่ใช้
อื ม
จะไปให้พี่สาแต่ยังไม่ได้ไป
อืม ตาใช้ไฟอยู่เถียงนาสบายสายพลังแสงอาทิตย์ไม่ได้เสียค่าไฟ
โอ้ โอ้ใช่
ไม่ได้เสียค่าไฟเลยนะ
ไม่ได้เสียค่าไฟ
ก็มีตู้เย็นมี
เอาแม่ตาอยากได้นะอันนั้นค่อยเอามาเมื่อเช้า
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาเพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วก็เข้ามา
เจ้าคิดว่าผลไม้อะไรเหรอนั่นน่ะ
เพราะ ส้มโอ
นั่นก็รู้จักเด้อ
ใช่ไหม
ไม่ว่าสิตัวเราได้ว่าเป็นบักห่นาว
แม
เฮ้
อุ้ยฉันเราจะเป็นพ่อเจ้าได้จังใด
ยส้มโอโอ้มะนาวอยู่ภาคใต้แพงเด้อกิโลละ100 บาทเด้อมะนาวนะแต่บ้านเราไม่ค่อยกินมะนาวเหมือนภาคใต้อะนะ
ไม่เขา
ใช่ใช่ใช่
แกงอะไรเขาก็สั่ง
ในเมืองเขา
เขาแกงส้ม
เออเขาสั่งตลอดส่วนมาก
เขาชอบแกงส้ม
แล้วก็ในเมืองเขาจะกิน เปรี้ยวกว่าเราเลยนะเขาส่วนมากเขาทำ
ตำมะละกอ
ขมิ้น
ยำทำ
เนี่ยโอ้ตำมะละกอเนี่ยใส่เยอะนะ
ขมิ้นนี่เขาก็เอาอยู่ตลอดพวกขมิ้น
ใส่เยอะด้วย ใส่เยอะด้วยนะครับ
แต่เราไม่ค่อยใช้
ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายวันนี้ตาชานมา
ดูสิผมใหม่น้าตาย แหม
ผมใหม่นะตา
แต่ผมใหม่มองหน้าหน่อยเอ้ย เบื่อ
ยายด้วยเมื่อวานนี้พากันย้อมอยู่นี่แหละมืดมือ
เห็นอยู่ได้ยิน FC เขาบอกอยู่
ว่าตาไปย้อมผมใช่ไหม
เขาอยู่บ้านยายจำลอง
ก็ส่องหน่อยสิเออ
ย้อมผมกัน
ส่องนู่นหน่อย
สามสี่ช่องอยู่นั่นแหละเออดีแล้วเดี๋ยวเข้าไปวันนี้จะไปถามดูว่ามันเหลือยัง
ไม่เมื่อวานนี่เหลืออีหลี
มาแล้วก็มันเป็นสีนี้ก็
เหลือแต่ว่าตาชานไม่เอาสี
ไม่ชอบไม่ชอบสีแกชอบดำ
ไม่เอาไม่เอาสีนี้ไม่เอาไม่ชอบ
มี
อันเสีย
ชอบสี
แต่ย้อมดำ
โก้สีโก้ไม่เรามันดำอยู่ได้เสียโก้
ดำสีธรรมชาติ แต่ว่าถ้าหากย้อมผมแล้วมันก็ผมเราก็มันจะไม่เย็นหัวเท่าไหร่นะ
ดูดี
อืม
มันจะไม่เย็นหัวเท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้เส้นผมเราหนาขึ้นนะเส้นผมเราหนาขึ้น
ของ มันหลายพูดมันหลายอีหลีเมื่อวาน
อืม ถ้าซื้
มันหลายเกินเขาค่อยให้เหลือหลาย
อมาเป็นหลอดเป็นหลอดก็ได้
เหลือหลายแล้วจนผมมีเจ็บจนพอเนาะ
อืม
มันก็จนมันไม่ได้ไปเฮ็ดอะไร
ไม่ ต้องผสมครึ่งหนึ่งพอไม่ต้องผสมหมด
มันก็ใส่จนเบิดแม่
ไม่ต้องผสมหมดผสมครึ่งหนึ่ง
วันนี้เขาย้อมผมค่อยนึกว่าเขาเอาโคนมา
<laughs>
โปะหัว
ดูผมตา
เออ
เลย
ทาดิดูผมตาทาดิ
ลุงถาก็ย้อมด้วยโอ้ยย้อมของเขาด้วยอืม
เอามาตาชานเบิ่งดู
ไม่จำเป็นไงจำเป็นเพราะว่ามัน
อืม แต่มัน
เหลือ
แต่มันก็นุ่มนะใช่ไหม
มันสี่หัว
มันดู
มันนุ่มแล้วค่อยหมักค่อยหมักเคราติน้
โอ
ที่
แต่
เราสะ
บ้าน
ที่ค่อยผมเจ้าไม้ค่อยเด้อ
เราย้อมแล้วก็ เราปล่อยไป
ใช่ค่อยล้างไว้แล้ว
เราปล่อยประมาณกี่ชั่วโมงเราถึงไปอาบน้ำถึงไป
ค่อยเดิน
30
ล้างออก
30
ประมาณ
ไอ้ตาล
นาทีก็
30 นาที
ไม่
ล้าง
30 นาทีก็ล้างได้แล้ว
ไอ้ตาลไม่ถึงชั่วโมงแต่ยายถึง
อ
ก็แล้ว
น่าจะถึงเพราะว่าค่อยไปล้างที่บ้านไง
ืม
อ๋อตอน
อืมค่อย
แต่ใครจะ
ว่าวอยู่นี่เนาะ
อืมค่อยไม่ได้ล้างที่นี่
หึงไม่หึงแต่ไม่เกิน 30
แต่ต่อไปนะต้องเอาครึ่งหนึ่งนะไม่
เดี๋ยว
อืมไม่ต้องเอาหมด
เดี๋ยวใครไปเตางอยฝากซื้อด้วยนะ
วันนี้ไอ้เจ็ดมันก็ไปโทรบอกมันแม่
ค่อย ไอ้แจ๊ดไปในเมืองเดี๋ยว
ให้มันโทรบอกก็ได้
อ๋อ
ก็โทรบอกก็ได้ว่าค่ำนู่นมันถึงมา
ไม่ยากหรอก
เออแล้วพรุ่งนี้จะมาย้อมจะไปให้ยายให้หน้าตาย้อมให้
กลับ อืม อืม
หรือเจ็ดก็ได้จะมาย้อมตรงนี้แหละ
อืม
ยอมเนี่ยไอ้เจ็ดมันยอมเก่งเลยเนาะ
จะมาย้อมตรงนี้แหละ แล้วก็จะมาถ่ายคลิปกันนะครับ
อืม
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้อง
อ้าวจะไปถ่ายระบบศาลาเสร็จแล้วได้
ยัง
เสร็จแล้วเมื่อเช้านี่
ยังไม่ได้ไป
มันฝนตกไงยาย
เขามาทำเพิ่มเมื่อเช้า
ฝนตก
เขามาใส่ป้านลมเพราะว่า
ก็ เสร็จ
มันมีขาด
แล้วก็พอดีพอดี
ประมาณหว่า
นั่นแหละ ก็ใส่บุญ
กว่า
ตอนจะทำบุญก็คงทำตรงนี้นะเพราะว่า
ประจำปี ไม่ได้ทำตรงนี้เหรอ
คงทำตรงนี้แหละทำบุญบ้านนะ
ทำ
ทำบุญประจำปี
บุญประจำปีก็ที่วัดไง
ทำบุญไหน
ฮะ
ที่วัดแม่ปังบอก
ที่วัดนู่น
โอ้ที่วัดเหรอ
มาประจำปีก็น่าจะที่โน่น
ทำบุญประจำปีมันก็ต้องที่วัดเลยเนาะ
ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปนะครับขอบคุณครับ
ถ้าฉลองศาลาต้องมาฉลองนี้
สวัสดีครับ